หน้าฝนแบบนี้แต่ทำไมดูสดใสจังเลยนะ สงสัยเป็นเพราะ สองพันยี่สิบสาม Nice Birthday Project ฤดูไหนก็ไนท์ไปหมดเลยแน่ๆ เปิดพิกัดโปรเจกต์วันเกิดของไนท์หรือสมคิสเมนขำประจำวง ATLAS แฮเรไนท์พ่อหนุ่มมากความสามารถ เต้นก็เดือดร้องก็ดีเจ้าของตำนานเรียบจบทรงผมไม่จบที่จะมีอายุครบ ยี่สิบสาม ปีในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้น่ารักและเก่งแบบนี้ ALIS เลยจัดของขวัญให้ชุดใหญ่จะมีอะไรบ้าง เราได้รวมมาไว้แล้ว สองพันยี่สิบสาม Nice Birthday Project Night Sky or Blue Sky Always We with you in every season ไม่ว่าวันที่ท้องฟ้าจะสดใสหรือมืดครึ้มก็อยู่ข้างเธอเสมอนะ ในทุกฤดูกาลเลย เป็นทีมที่น่ารักและเข้ากับพ่อหนุ่มไนท์มากๆ เริ่มกันที่ หนึ่ง Photo Booth Event เริ่มกันด้วย photo booth สุดน่ารัก วันที่ หนึ่งถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่ Snap Sense ทุกสาขา สอง Cafe and Mini แอล อี ดี Project วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่ ว้าวอโศกคาเฟ่ชั้น L ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น สาม Billboard แอล อี ดี Ad โชว์ความหล่อให้ชาวเมืองเห็นกันสักหน่อยกับป้ายเลดกลางเมือง วันที่ สองถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่ Empire Tower Bangkok แอล อี ดี Screen เวลา หกนาฬิกาถึงเที่ยงคืน สี่ Special Project in เชียงใหม่ โปรเจกต์พิเศษ วันที่ วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีเวนต์ Super Rush Concert สองพันยี่สิบสาม สถานที่ หอประชุมใหญ่มอ เชียงใหม่ Cup Sleeve at Cafe ยอสนิยอมคอฟฟี่ ติดกับสวนสุขภาพมอ เชียงใหม่ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและปิดท้ายความน่ารักด้วย ห้า Cafe and Gallery อัดแน่นด้วยความน่ารักที่ใครเห็นก็ต้องยิ้ม แถมแอบเห็นแฟนๆ จะทำ จี ไอ วี อี เอ ดับเบิลยู เอ วาย ไปแจกกันเต็มเลย อย่าลืมแวะกันไปเยอะๆนะ วันที่ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่ เอ อาร์ ซี เอช Cafe บี ที เอส ปุณณวิถีทางออก สี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา สามารถติดตามรายละเอียดของโปรเจกต์เพิ่มเติมได้ที่ Twitter Facebook Instagram ของ Nice Story ติดตามเครื่องหมายสี่เหลี่ยม สองพันยี่สิบสาม ใน บี ดี Project ส่วนใครที่อยากร่วมอวยพรวันเกิดสามารถใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยี่สิบสาม อเปนิเซแสสันโดยเริ่มใช้ในวันที่ สอง กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปทางเราขออวยพรให้หนุ่มไนซ์ยังคงความไนซ์ตลอดไป ถูกค้นพบมากขึ้นให้สมกับความเก่งความพยายามและขอบคุณแฟนคลับที่เป็นกำลังใจที่แสนยิ่งใหญ่ อย่าลืมไปมอบความรักกันเยอะๆนะทุกคน สุดท้ายนี้สำหรับแฟนคลับศิลปินคนไหนที่อยากให้เราโปรโมทพิกัดโปรเจกต์แบบนี้ละก็ ติดต่อมาได้เลยที่ Twitter แอท อินนิวส์ และถ้าหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารไอดอลและศิลปินคนโปรดก็แวะคลิกที่ In Entertainment ได้เลย